สวัสดีครับ ผมอาจารย์เพชร พชระเครือวิทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและการสำรวจโครงสร้างด้วยอากาศยานไร้คนขับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ซึ่งจะเปลี่ยนการทำงานการสำรวจ และการตรวจสอบโครงสร้างไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ DJI Dock ทรี แท่นปล่อยโดรนอัตโนมัติที่สามารถปล่อยและรับโดรนได้โดยที่ไม่ต้องมีนักบิน แถมยังติดตั้งบนรถกระบะไฟฟ้า Riddara อาร์ ดี ซิกซ์ ที่สามารถทำให้เราไปยังสำรวจในจุดต่างๆ ได้อย่างอิสระ ที่เจ๋งไปกว่านั้น รถกระบะไฟฟ้าสามารถจ่ายไฟให้กับ Dock และก็สามารถทำงานได้ตลอดเวลาด้วยครับ DJI Dock ทรี มาพร้อมกับโดรนรุ่นใหม่ล่าสุด DJI Matrix โฟร์ ดี ที่มีกล้องความละเอียดสูง ที่จะช่วยให้การทำงานสำรวจและตรวจสอบโครงสร้าง หรือแม้กระทั่งสำรวจสะพานต่างๆ ก็เป็นเรื่องง่ายและมีความแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจในระยะใกล้หรือไกล หรือแม้แต่พื้นที่ที่เข้าถึงยากก็ตาม เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้การทำงานของคุณมีประสิทธิภาพและยกระดับการสำรวจได้อย่างแน่นอน มาร่วมค้นพบความล้ำหน้านี้ไปพร้อมกันครับ ระบบที่เรากำลังจะพาทุกท่านมาชมต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยของการควบคุมแล้วก็วางแผนการบินนะครับ ก็คือตัวโปรแกรม DJI Flight Hub ทู ซึ่งจะช่วยในการสะดวกสบายในการทำงาน แล้วก็ถือว่าตอบโจทย์กับการสำรวจภาคสนามยุคใหม่เลย ซึ่งเมื่อเราทำการติดตั้งตัว DJI Dock ทรี เนี่ยไว้บนรถกระบะไฟฟ้า Riddara อาร์ ดี ซิกซ์ เนี่ยนะครับ ก็สามารถทำให้เราสั่งขึ้นและลงอัตโนมัติได้ทุกพื้นที่เลย ตัวรถเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นฐานควบคุมแล้วก็เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็สามารถสื่อสารกับเราด้วยระบบคลาวด์แล้วก็เราสามารถดูข้อมูลได้แบบเรียลไทม์เลย โอเคครับ อย่างในวันนี้นะครับ เราก็จะทำการสาธิตในการวางแผนการบิน แล้วก็ทำการสั่งให้โดรนปฏิบัติ mission นะครับ โดยที่จุดหมายของเราเนี่ยนะครับ ก็คือตัวสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์นะครับ ซึ่งรูปแบบการบินในวันนี้เนี่ยของเราก็จะเป็นในรูปแบบของตัว Smart Oblique ที่ตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะถ่ายในหลาย ๆ มุมมองนะครับ เพื่อที่จะได้ภาพออกมาในหลาย ๆ ทิศ แล้วก็มาประมวลผลเป็นโมเดลสามมิตินะครับ โดยรูปแบบการบินเราก็จะบินที่ระดับความสูงเหนือพื้นดินที่ เก้าสิบ เมตรนะครับ โดยที่โปรแกรมก็จะคำนวณ resolution ออกมาว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองหนึ่ง เซนติเมตรต่อพิกเซลนะครับ จากนั้นเนี่ยพอทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ตัว Dock ของเราเนี่ยเราก็จะเห็นภาพแบบเรียลไทม์เลย โดยที่เราก็สามารถทำการสั่ง start mission ตัวโดรนก็จะเข้าสู่ mission แล้วก็ทำการบินสำรวจอัตโนมัติเลยครับ ตอนนี้นะครับโดรนก็เริ่มปฏิบัติ mission โดยที่เรากำหนดแผนการบินไว้ล่วงหน้าในโปรแกรม DJI Flight Hub ทู ซึ่งกำลังมุ่งหน้าไปที่ตัวสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีโครงสร้างแบบ Extradosed Pre-Stressed Concrete Bridge นะครับซึ่งมีความสวยงามและน่าสนใจมากๆเลย โดยที่โครงการนี้นะครับเป็นโครงการก่อสร้างเกิดจากความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่นหรือว่าไจก้านั่นเอง โดยที่ตัวสะพานเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ เมตร ช่วงกลางเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ช่วงด้านข้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร แล้วก็มีเสาตัวคอนกรีตสูงที่เป็นไพลอนสูงประมาณ สี่สิบห้า เมตร แล้วก็มีสายเคเบิลขึงด้วย ไปทำการสำรวจในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็รูปแบบเป็น Smart Oblique Photography ซึ่งเป็นรูปแบบการบินที่โดรนจะเก็บภาพวัตถุหลายๆมุมมอง ที่จะไม่ได้เก็บภาพแค่ด้านบนอย่างเดียว แต่เราจะเก็บภาพทั้งสี่ทิศทางเลย ก็คือทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาด้วย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับ เราก็จะนำไปสร้างแบบจำลองสามมิติ นำมาเป็นข้อมูลดิจิทัลที่เอาไปประยุกต์ใช้กับ งานหลายวัตถุประสงค์ได้ รวมถึงการตรวจสอบโครงสร้างเชิงลึกได้ด้วยเช่นกันครับ หลังจากที่ผมได้ทำการสั่งให้โดรนนะครับทำการบินอัตโนมัติไปแล้วเนี่ยข้อมูลที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยจะทำการอัพขึ้นคลาวด์อัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งระบบคลาวด์เองเนี่ยก็สามารถ process ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง DJI Flight Hub ทู เนี่ยสามารถ process ข้อมูลที่เป็นภาพถ่ายเนี่ยได้ทั้ง สอง มิติแล้วก็ สาม มิติเลย ข้อมูล สอง มิติเนี่ยผมก็จะได้เป็นข้อมูลที่เป็นภาพถ่ายความละเอียดสูงที่เป็นข้อมูลขนาดใหญ่เลยของทั้งสะพานนะครับ แล้วก็ข้อมูล สาม มิติเนี่ยก็จะเป็น ทรี ดี โมเดลของสะพานด้วยนะ แล้วก็ดูข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ถือว่าข้อมูลครบถ้วนเลยนะครับ ที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานหลายๆประเภทได้ ไม่ว่าจะเป็นงานบริหารทรัพย์สินนะครับของโครงสร้างหรือว่างานบำรุงรักษาโครงสร้างก็ตาม นะทีนี้ในมุมมองของผมเนี่ยนะครับในรูปแบบของ flight ที่ทำ mission แบบอัตโนมัติเนี่ยก็มีข้อดีแล้วก็มีความสะดวกสบายที่ผมสามารถจัดการได้เองเลยนะครับ แต่ก็ยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนที่เป็นตัวด้านล่างของโครงสร้างซึ่งเป็นโครงสร้างสะพานนะทีนี้ตัวฐานของเสาคอนกรีตที่เป็นเสาไพลอนเนี่ยนะครับก็เป็นโครงสร้างที่มีความสำคัญนี้ผมก็เลยอยากจะให้นักบินเนี่ยนะครับ ลงพื้นที่แล้วก็ไปสำรวจเพิ่มเติมนี้นักบินมีความคิดเห็นหรือมีแนวทางยังไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับวิธีการเก็บข้อมูลด้านใต้สะพานนะครับผมก็จะทำการนำรีโมทนะครับ อาร์ ซี Plus ทู มาเชื่อมต่อกับตัว Matrice โฟร์ ดี นะครับผมแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวผมจะทำการเก็บข้อมูลใต้สะพานในส่วนที่ยังขาดหายไปนะครับ
โอเค ซึ่งระหว่างที่นักบินทำการสำรวจในขณะนั้นเนี่ยนะครับผมก็สามารถมอนิเตอร์การทำงานแบบเรียลไทม์ได้ เพราะว่าตัวโดรนเนี่ยก็สามารถส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์นะครับ แล้วผมก็ดูผ่านเบราว์เซอร์ที่เป็น DJI Flight Hub ทู แล้วก็พูดคุยสั่งงานรวมถึง สั่งให้ตัวโดรนเนี่ยนะหันซ้ายหันขวารวมถึงการซูมดูในสิ่งที่ผมสนใจได้ด้วยนะครับ และนี่คือรูปแบบการทำงานยุคใหม่ที่จะยกระดับงานสำรวจด้วย DJI Dock ทรี มาร่วมสร้างมาตรฐานใหม่ เพราะความแม่นยำ ความปลอดภัย และประสิทธิภาพอยู่แค่ปลายนิ้วคุณ